สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ต่ายได้ทำการขยายหัวเชื้อนะคะ ที่ทำในกระแป๋งสีดำนี้แล้วก็ในขวดสามขวดนี้นะคะ แล้วก็สามขวดฝั่งนี้มามาทีหลังเนาะ ที่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนี่ยก็คือทำสามขวดนี้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูว่าหลังจากระยะเวลาผ่านไปสองวันนะคะ จากที่เขาสีคล้ำนะทุกคนเห็นไหมเอ่ย ไม่คล้ำแล้วจ้านะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มแดงแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นชัดเจน ในขวดสามขวดนี้นะคะ ก็แดงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะคะ ทุกคนในกระแป๋งสีดำนี้ก็ได้สีที่ค่อนข้างชัดขึ้นนะคะ ออกไปทางน้ำตาลนะ แดงอมน้ำตาลนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ วันนี้พามาดูนะคะ อัปเดตพัฒนาการของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ต่ายทำการขยายโดยใช้ไข่ไก่เพียงฟองเดียวนะ แล้วก็ขยายโดยการใช้หัวเชื้อนะคะ ซึ่งแต่มีหัวเชื้ออยู่แล้วเนาะเนี่ยค่ะ คือที่มาแนะนำการขยายแบบนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าใครที่มีหัวเชื้อเพียงหนึ่งขวดนะคะ อย่าคิดว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จนะเนี่ยประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ ก็คือเอาหัวเชื้อที่มีหนึ่งขวดของเรานี่แหละ เอามาขยายต่อนะคะ ทุกคนเอามาขยายเชื้อต่อเราก็จะมีใช้หลายๆขวดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แดงมาก่อนแล้วเนาะ ตัวนี้ก็คือเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ว่ายังนำไปใช้งานไม่ได้นะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ก็เลยได้มาถ่ายคลิป พาทุกคนทำอีกสามขวดด้านนี้เนาะลองไปย้อนดูนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ประมาณ สองสาม วันนะคะ ที่ต่ายได้เอ่อพาทำนะคะ ขยายขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ โดยการใช้ไข่หนึ่งฟองนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ชมสั้นๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เองนะคะ จะขยายโดยใช้กระแป๋งน้ำก็ได้ ขยายในขวดก็ได้นะคะ ใน เอ่อเหยือกแก้วเหยือกน้ำก็ได้นะคะ เอาตามวัสดุที่ตัวเองมีนะ สิ่งสำคัญที่สุดในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือแหล่งน้ำนะคะ พยายามหาแหล่งน้ำตามธรรมชาติเนาะ อ่าเนี่ยค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะอัปเดตต้น ถั่วฝักยาวนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันด้วยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนถั่วฝักยาวนะคะ กำลังเจริญเติบโตนะ เลื้อยขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ เลื้อยขึ้นตามค้างผักนะ เนี่ยค่ะ กำลังเจริญเติบโตเลยนะคะทุกคน อ่าแต่ก็พยายามบำรุงดูแลนะคะ ก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะบำรุงควบคู่กันไปด้วยนะคะ แล้วก็ใช้น้ำหมักขี้วัวนะ ใช้ อี เอ็ม นะคะ อ่า กิ่งนี้เลื้อยมาทางนี้ เนี่ยค่ะ ก็เป็นต้นถั่วฝักยาวนะคะ มาอัปเดตให้ชมกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สั้นๆเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ